ได้ตัดสินใจร่วมกันแล้วกัน ที่จะแบบถอยความสัมพันธ์ แล้วเราก็มั่นใจกันทั้งสองฝ่ายว่าเฮ้ยเราอยากเก็บ moment ดีๆไว้ แล้วก็เราเต็มที่แล้ว
ถึงจะจบรัก 13 ปี แต่เชื่อว่าทำดีที่สุดแล้ว ต่อธนภพเลิกกับแฟนสาวนอกวงการมีนชุติญา เรียกได้ว่าการเป็นแฟนตลอดกว่า 13 ปีที่ผ่านมา เป็นคู่รักที่ไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่ แต่ทุกครั้งที่มีการอัปเดตความหวานผ่านโซเชียล หนุ่มต่อก็มักจะพูดถึงแฟนสาวได้น่ารักเสมอ แม้ว่าปัจจุบันความรักของทั้งคู่มาถึงทางตัน ยอมรับว่าลดสถานะกับแฟนสาว แต่เส้นทางความรักของทั้งคู่ก็เดินทางมาอย่างยาวนาน โดยที่หนุ่มต่อก็เคยให้สัมภาษณ์เปิดใจ ตั้งแต่เข้าวงการมาใหม่ๆ ว่ากำลังคบหากับแฟนสาวนอกวงการ จนมีการไปเปิดวาร์ปสาวคนนี้ทำให้เกิดกระแสแอนตี้โจมตีอย่างหนักในช่วงแรก ทั้งหาว่าไม่เหมาะสมไม่สวยพอ ทั้งที่หนุ่มต่อก็เปิดใจว่าไม่ได้สนใจใครว่ามินจะสวยไม่สวย และหลังจากที่คบกัน แม้ว่าสาวมินจะเคยออกมาตัดพ้อถึงกระแสในโซเชียล แต่ทั้งคู่ก็คงจับมือกันผ่านทุกอย่างมาด้วยกัน ซึ่งหนุ่มต่อก็คอยปกป้องแฟนสาวมาเสมอ แต่หลังจากที่คบหากันมานานกว่า 13 ปี ช่วงปลายในปี 67 ชาวเน็ตก็เริ่มสงสัยว่าในช่วงหลังๆก็ดูห่างเหินกันไป จนเกิดคำถามว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังดีเหมือนเดิมหรือไม่ ก่อนที่หนุ่มต่อจะออกมาเปิดใจว่าได้ถอยความสัมพันธ์กับสาวมีนแล้ว แฟนๆก็ต่างพากันส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่ โดยที่มีนชุติญาเธอเป็นผู้หญิงที่ support ต่อธนภพตลอดกว่า 13 ปี คงไม่มีใครไม่รู้ว่าเธอคือผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างต่อมาตั้งแต่วันแรกที่เขายังไม่ได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง เธอเป็นสาวนอกวงการที่มีดีกรีเป็นถึงแอร์โฮสเตสของสายการบินชื่อดัง ด้วยบุคลิกที่เรียบง่าย สดใสและก็เต็มไปด้วยความมั่นใจ เธอไม่เพียงแต่เป็นแฟนสาวของต่อเท่านั้น แต่ก็ยังเป็นแรงผลักดันสำคัญในชีวิตของพระเอกหนุ่มคนนี้ ที่ยกให้เป็นกำลังใจสำคัญ ย้อนไปในช่วงที่ต่อยังไม่เป็นที่รู้จักในวงการ มีนเธอคือคนที่สนับสนุนแฟนหนุ่มอย่างเต็มที่ และเธอก็ยังเป็นคนที่พาหนุ่มต่อไป cast บทไผ่ในซีรีส์ฮอร์โมนวัยว้าวุ่น จนทำให้เขานั้นกลายเป็นที่รู้จักในฐานะนักแสดงมากฝีมือ เธอเป็นทั้งที่ปรึกษาเพื่อนและคนที่คอยเติมเต็มพลังใจให้เขาอยู่เสมอ แม้ว่าเธอจะไม่ได้อยู่ในแสงไฟหรือสปอตไลท์สาดส่องเข้ามา แต่ความรักและการสนับสนุนของเธอที่มีให้กับหนุ่มต่อ ก็ทำให้แฟนๆต่างยกย่องเธอว่าเป็นผู้หญิงที่พิเศษที่สุด อย่างที่หนุ่มต่อมักพูดเสมอว่าเวลาที่ไปออกในรายการไหน มีนก็ยิ่งกว่าคนรัก เพราะว่าเธอคือกำลังใจที่สำคัญ
เพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นสำคัญเป็นวันสำคัญของผมเหมือนกันอะไรเงี้ย
เขาก็ถือว่าเป็นกำลังใจสำคัญในการทำงานของเราด้วยเนาะ
ใช่ครับถ้าพูดจริงๆก็ใช่
หรืออย่างในตอนที่เจ้าตัวพูดถึงแฟนสาวช่วงความสัมพันธ์เข้าสู่ปีที่ 9 ที่โตมากขึ้น และทำไมต้องเป็นผู้หญิงคนนี้ เพราะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดี พร้อมที่จะเข้าใจกันตลอดเวลา พร้อมที่จะเติบโตไปด้วยกัน เป็นความสัมพันธ์ที่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน อย่างแรกก็คือการไม่ยึดติด มีความสัมพันธ์ที่แข็งแรง พร้อมที่จะปรับเข้าหากัน ตลอดกว่า 9 ปีที่ผ่านมา ไม่มีทางที่จะไม่มีปัญหาเลย แต่เมื่อไหร่ที่มีปัญหากันก็ต้องมานั่งจับเข่าคุย ข้อดีถึงความสัมพันธ์นี้เราไม่คาดหวังซึ่งกันและกัน มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราพร้อมทำวันใหม่ๆให้มันดีตลอด เชื่อว่าวันไหนที่เขาล้ม เธอก็พร้อมที่จะให้กำลังใจ และวันไหนที่เธอล้ม เขาก็พร้อมที่จะพยุงเธอไว้เช่นกัน อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็มาถึงจุดที่สิ้นสุดเมื่อหนุ่มต่อออกมายืนยันข่าวการเลิกราที่สะเทือนใจให้กับแฟนๆ โดยที่ให้เหตุผลว่าต่างคนต่างโตขึ้น และมีเป้าหมายชีวิตที่ไม่เหมือนกัน และก็ไม่ขอลงรายละเอียดเพิ่มเติมใดๆ โดยที่ในการสัมภาษณ์ในครั้งนี้หนุ่มต่อก็ถึงกับกั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ จึงต้องหยุดกลางคัน
เราได้ตัดสินใจร่วมกันแล้วกัน ที่จะแบบถอยความสัมพันธ์ แล้วเราก็มั่นใจกันทั้งสองฝ่ายว่าเฮ้ยเราอยากเก็บ moment ดีๆไว้ แล้วก็เราเต็มที่แล้ว
ถึงเส้นทางชีวิตรักของทั้งคู่จะเดินไปในทิศทางที่แตกต่างกันแล้ว แต่เชื่อว่าแฟนๆ ก็ต่างพากันส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่ก้าวเดินต่อไปข้างหน้า